สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกันในช่วงนี้ช่วงเที่ยง เที่ยง กว่าๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเราเดินทางมา ถึง หมดทุกคันแล้วครับพี่น้องครับเกือบหมดทุกคันแล้ว รถคอนวอยบางคันก็เพิ่งมาถึงครับพี่น้องครับกำลังพากันพักผ่อนอยู่ พักผ่อนหากินข้าวกินน้ำ จั่งค่อยสิลงเวที ส่วนเวทีเรา ตั้งอยู่พุ่นแหล้วพี่น้อง หันหน้ากลับขึ้นมาพี่ หลังเวทีอยู่พุ่น หม้องพักเราก็อยู่ หม้อง <coughs> ร้านขายของเก่า <coughs> เพิ่นย้ายออกพี่น้อง มื้อนี้พื้นที่ เป็นลานปูน บ่ต้องห่วงในลานปูนนี่ มาตรฐานพี่น้อง เป็นลานปูนที่มาตรฐาน เติบหนึ่งยวนเถอะไป ระดับเกรด เอ ห้าดาวพอละ นี่ อาพี่น้องชาวโคราชหรือว่า อำเภอใกล้เคียง มื้อนี้มาม่วนนำกันนะพี่น้องมา สอดแจ้งนำกันฮะ
ลงตลาด
อายไปมาแล้วเป็นหยังมาเมื่อกี้นี่
อ๋อ คือบ่เอิ้นแหน่
เอาไปจัก
อยากอายย่างผู้เดียว
เอ้าอยากอายจั่งใด อายไปเบิ่งแล้วอั่นซุมอยู่ตลาดเขาเจ้าหักแข้วไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เรียบร้อยแล้วฉีดวัคซีนพร้อมเรียบร้อย
โอเค
<laughs> นี่ ทีมงานเฮากับพักตามนี่พี่น้องฝนตกมาก็บ่ได้ย้าน ซ้ำฝนตกบ่ได้ย้านมันเถอะ พากันพักอยู่ในนี้เลย แถวนี้แม่นหมดแหละ มากินแล้ว แต่ยังกิน โอ้ก็กินแล้วเด้ก็กินแล้วเด้
กินกับหยัง
อันนี้ก็ละกับกับหม่ำกับอาจารย์ไพจิตรไหม อืม ที่ว่ากับครอบครัวเฮา
แม่นพร้อมเนื้อ
แซ่บแซ่บบ่
กะคันเพิ่มปลาแดกอีกหน่อยหนึงกะนัว
นัวนัวบ่ขาดปลาแดกกันวะ
แม่นขาดปลาแดก
เออ
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งรสเขาเจ้าหมด
โอ
อือพุ่นน่ะ
้
เจ้าหมดหม้อ
เขาเจ้าเบิดหม้อก็แสดงว่า
แสดงว่าแซ่บ
ก็พอใช้ได้อยู่
โอ้แค่พอใช้ได้นึงบ่
แม่น
พอพอใช้ได้แต่ว่าบ่ถึงกับขั้นสุดยอด
โอ้หันสุดยอดเด้บ่นอนหม้อ
พุ่นน่ะบ่บ่เห็นยังจักเม็ดเด้เจ้าแซ่บบ่แซ่บ
ขั้นสุดสุดยอดนี่ได้เลียได้เลียหม้อ
เบิด
พุ่นน่ะ
ที่บ้านบ่นอนหม้อ
หม้อบ่ยั่งเลยได้กินหม้อ ขันขันแซ่บเด้ แต่ว่านี่ก็สูสี
อืมๆก็ถือว่าสุดอยู่
ขนาดบ่แซ่บเด้ดิ
ลงรถมาเห็นกินแล้วเด้เที่ยหนึง
โอ้ แม่น
ไปกินก็ไปเงื้อแล้วเอื้อนเอื้อนก็ไปกินน้ำอยู่กับว่าไป
<laughs>
ไป กินก็ไปเงื้อเอาจังได๋เขาก็สิจงไว้คนไว้เนาะ
ธรรมดาไว้ก็ไว้กำลังอยู่กำลังกิน
อืม คนไว้ไว้ทำนี่กำลังกินกำลังนั่งนอน
แม่นแม่น
คันบ่ได้กินล่างได้นี่
ลั่งตัวไห้พุ่นนี่
ล่างไห้ดิ
ไห้กั้นพุ่นนี่
เออ
บ่ธรรมดาเด้
ไห้นี่หายังไวก็ยาก
แต่ว่ามันกิน
เออ
มันแบบว่ากินกินคักกินผิดปกติน่ะ ท่านได้พ่อสองชั่วโมงนี้กินไปน่ะนะ
สอง สองคาบซ้อนๆว่าสิ
อืม
มือละหาขาบเลย
เออ
เจ้าเห็นเด็กน้อยว่าพอผู้เฒ่ากลับขึ้นมาเป็นเด็กน้อยไหม
โอ้ยว่าไง
เนาะ
มันเขา
อืม
เต้
มาแม่
เด็กน้อยมันกินกับกับแก่ๆไปค่อยก็เกิดผู้เฒ่าแล้วมันสิกลับขึ้นมาเป็นเด็กน้อยอีก
มา ไปไปตักเอาอีก
อืม แม่นเด้เนาะ
อืม
นี่มากินนี่แล้วคอยไปตักเอาอีกนี่
ว่านี่
กินน้ำพญาหวังนี่ นะ
กินแล้วมันว่าบ่ได้กินที่บัดต่อไป
เออ
<coughs> มันเป็นซั่นนะ
เจ้ากินบ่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 ได้กินจักเที่ยบ่ว่าเด้
บ่ได้
อืม
ลูกเต้าบ่ทันหามาให้สู่กินซะเด้
ลูกเต้าบ่หากินบางนั้นบ่หาเขาจะกินบ่ได้หากินจักเที่ยหั่นเพิ่นว่าเด้ลืมเด้
เออ แม่นเออ
ธรรมชาติก็หากินทุกคาบ
เอ๊ะ
มันจะเป็นแบบนั้นล่ะ
เออ อันผู้ลูกเขาบ่
กินก็บ่ได้กิน
ผู้ลูกบ่หัวซาแน่ก็นั่งยิ้มซื่อๆ
หัวจ้าเขาก็นั่งยิ้มเลยโอ้ยเนาะเพราะว่า
เขาป้าไปแล้วอีพ่อว่าเด้
เอา เอาแต่พ่อข่อยพูดแล้วบดบุญมาหันแล้วว่าเนาะ
อืม
ข่อยไปยามอยู่จังมือบ้านเนาะข่อยไปหาอยู่เฮียน
อืม
พี่บ้านนี้ น้อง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 ชายบักน้องบัวแล้วพูดมาหอนเนาะ
อืม
เอาอีพ่อท่าน ไอ้ว่ามาที่ไอ้มันหวังว่าท่านพุ่น มันสิมาหยังจะเทียหัน
เออ
เออนอนป่วย ที่ตายจิบอยู่นี่แล้ว
เออบ่บ่มาแย่งกูว่าติ
หนีไปมามือว่านเดี๋ยวข่อยสิไปเล่นเล่นรถตีได้พอข่อยไปรับได้อเออไปตลาดไปหาเงินสาบ่
อืม เออ
บัดรวมบักนั้นมาถามมันบ่มาจากเทีย หยังก็บ่มาซ้อมมากูดอก
โอ้ อืม
มานาเว้าครับโอ้ยนั่นมันเบาบาปลูกเนาะลืมสิให้มันจังให้มันจังแจ้งเว้าผู้เฒ่าเว้าเนาะ
ลืมลืมลืม
อือ
หลงสนเด้อ
อืม
ลืมตัว
พ่อใหญ่
เว้าถึงมันลืมปั๊บเดี๋ยวนี้แหละ
อืม บัดนี้เฮาเงินให้นี่อันนี้ได้ส่งมึงเสียจบไปมาเอ้ามันหยังมาอยู่นี่บ่วะ
อืม
นี่กันนะเอากันให้กันว่างไดหั่น
อืมหันเฒ่า
เอาบ่เพื่อน
บ่เพื่อนไผ
เอาเพื่อนตะพอ
หันเฒ่ามาอ่านเฒ่ามาลืมหน้าลืมหลัง
เอามาลืมหนามหลัง เฮาพยายามสิกับว่าเฮาบ่ได้ไป
อืม พอแต่วินีวิทย์ปุ๊บลืมแล้วเด้
อืม หนีวิทย์ปึ๊บ อันไอ้หวังละมามาบ่แม่นสิมาจะเสียหยังหั่น
อืม
อืม แต่กูจะตายจิบนั่นก็บ่เห็นกูดอกนั่นดิ
เออ
ขณะเฮาหนีบ้านเขาไปรับเด้อพ่อเอ้ยข่อยสิไปเออลาไปหาเงินเงินซะอยู่กับบ่มีหยังได้ดอกเออพ่อกับพ่อพ่ออยู่ได้อยู่ดอกเว้าสิแหม
อืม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 
บัดผู้หนึงมาบ่โดดจังหนึงโอ้ยจะเป็นจังได๋เนาะผู้เฒ่าลืมง่าย ใจง่าย
ลืมตัว
อืม บัดนี้ ข่อยซื้อสิ้นงัวให้กินมากินข้าวบ่ดอก ข่อยซื้อ
มันหกกระเทียนนี่น่ะ
ซื้อสิ้นสิ้น
เออ โอ้อยู่ตลาด
ซื้อสิ้นสิ้นงัวบ้านนี่ดังไม้ไม่กินเนาะอยาก
ย่างมาเด้
ผู้ใดเป็นทหารสั่น
แต่กูอยากสิ้นงัวก็บ่ซื้อมาให้กูกินดอกกูอยากพะนะซื้อมาให้กินจังมื้อนี้แหม
อืม อืม
ป้านยัดตู้เย็นบ่รออยู่ว่าบ่ได้ซื้อกินงัวกูอยากก็บ่ซื้อมากินดอกพะนะโอ้ยเนาะนั่นมันลืมง่ายมันเป็นจังได๋จะมาลืมไว้
ต่อไปเป็นจั่งซั้นแหละแถวก็ได้
เออเฮาก็สิเป็นจังซั่นเนาะ
คือกันคือกันคือกัน
มามามาเหรอ
หาสำหรับคลิปนี้
ก็สิว่าผู้นั้นบ่ได้มาหาจังซี่ผู้นี้บ่ได้มาหาสิว่านั่นกันเลยเนาะ
แม่น คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพอมาในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อาจารย์น้องเรากินข้าวแซ่บๆอาจารย์น้องกินข้าวแซ่บตัว
มา
<coughs> อ่ะข้าวจนเบิดหม้อไหมลองมึงก็ได้ตัว
โอ้ยว่าสิพาไปเสียมาก
อ่าพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
อยู่หน้ารถ
อืม
เป็นทหารแดนคำดัน